อัปเดตร้านลับที่ตอนนี้มีรถไอติมจอดพร้อมเสิร์ฟ และเมนูใหม่ๆที่รอให้สั่งอีกเพียบไปดูกัน
โหน่ากินมากไอติมรสแวนโกะ ไอติมอร่อยกัดไปมันมีความกรุบๆอะแต่ที่มั่นใจว่าไอติมร้านนี้อร่อยคือขนมเขาอร่อยทุกอย่างเหมือนกันแต่คราวนี้มาเขาเปิดร้านขายไอติมไม่อยากจะวางช้อนเลย โมจิเจ้าหญิงน่ากินเนาะ อร่อยเหมือนเยลลี่เลยแล้วน้ำราดอะหวานละมุนกลิ่นดอกไม้อะชัดเจนมากอร่อยอร่อยจริงไอติมโมนากะคือเป็นขนมปังแบบแซนด์วิชเนี่ยแล้วก็เป็นรสชาติไอศครีมอะคือมะม่วงไอติมเขาจะเหมือนเป็นเกล็ดๆอะเขาเรียกอะไร gravity หรืออะไรสักอย่าง อร่อยแหวกแนวมากไม่เหมือนไอติมทั่วไปเรียกได้ว่าน่าจะเป็นไอติมโฮมเมดที่มีรถวิ่งอย่างเงี้ยเจ้าแรกในปราจีน
แดงๆนี่กินได้
ตัวนี้ก็อร่อยการตกแต่งเขาอะโคตรใส่ใจเลยมีแบบโมจิอยู่ข้างล่างด้วยข้างล่างนี่เห็นไหม คุ้มราคา อร่อยแล้วที่ร้านเนี่ยคือโมจิอร่อยโมจิทำสดคนปราจีนควรมาหรือคนที่แวะผ่านมาเที่ยวปราจีนร้านเนี่ยเป็นร้านลับที่หนึ่งในใจที่อยากให้คนมาเยอะๆ แต่ทางที่จอดรถอาจจะแคบหน่อยต้องจอดปากซอยอ่ะแล้วเดินเข้ามานิดนึงได้บรรยากาศธรรมชาติอันนี้วาราบิโมจิอันนี้คือแบบไปกินที่ไหนก็ยังคิดถึงที่นี่อยู่ ความชอบส่วนบุคคล อันนี้ฟินมากๆดีจริงๆมันหวานกลมๆตัวแป้งที่เขาร่วนมายังอุ่นๆอยู่เลยอร่อยมากอันนี้ต้องสั่งชอบอันนี้ที่สุดการสั่งไอติมที่นี่ใครสั่งตัวทาร์ตเขาอะเขาจะแถมตัวนี้กลับบ้านด้วยจ้าจานสแตนเลสตัวนี้เป็นของสมนาคุณทางร้าน สดชื่นมากเลยไอติมทำถึงละมุนละมุนนมจริงๆทางร้านขายแฟรนไชส์ไอติมด้วยนะพร้อมรถตู้เลยใครสนใจสามารถติดต่อที่ร้านนี้ได้ นุ่มมากอร่อยจริงหลอดเราก็ไม่เคยกินหลอดไม้แบบนี้นะ เหมือนกินเหล้าเลยมาเลย ชาดอกไม้หอมมากเหมือน afternoon tea เลยเนาะในแต่ละไอติมทุกอย่างของเขาที่ราคาอาจจะสูงขึ้นมาหน่อยกว่าร้านไอติมทั่วไปคือเขามีโมจิให้สมมติไอติมโคนก็จะมีโมจิแอบยัดไว้อยู่อะคือจุดเด่นของร้านเขาคือร้านขายโมจิกินไปว้าวไปไอติมก็อร่อยแล้วดิ เป็นโมจิอย่างนี้เลยอะ แป้งโคตรดีไส้ถั่วแดงอร่อยอันนี้คือเจ้าของร้านให้จริงใช่ไหมคะ ใช่ค่ะเขาให้เลยนะนี่เมื่อกี้ลืมแล้วเนี่ยเดินกลับไปเอาใหม่ <laughs> เป็นของที่ระลึกจะได้นึกถึงเวลาใส่ขนมหรืออะไรเงี้ยต้องนึกถึงพี่เขา
homurumu จำชื่อนี้ไว้ให้ดี หาที่จอดยากหน่อยแต่อร่อยชัวร์นะ